ทุกส่วนของกล้วยล้วนมีประโยชน์
อันนี้ผมจะหมักกล้วยเพื่อไปฉีดกล้วย
ชาตรีเตี่ยบัวแก้วเป็นคนปลูกกล้วย เอากล้วยที่คัดทิ้ง มาหมักบำรุงกล้วยอีกทีนึงค่ะ
ในความคิดพืชตัวเดียวกันผมว่ามันจะมีธาตุอาหารที่ว่าไปช่วยกระตุ้นอะไรที่มันซ่อมแซมไอ้ส่วนที่มันขาดหายไปได้ มันงามมากเลยเนาะแทนที่ไอ้พวกไปซื้อฮอร์โมนขวดละ300 400อะไรได้อะเนาะ กล้วยแตกใช่ไหมเราก็จะไปทำประโยชน์อะไรให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับเราเนี่ยเราไปลดการใช้ฮอร์โมน
วัตถุดิบก็มีน้ำตาลแล้วก็มีกล้วย แล้วก็น้ำ5 ลิตรแค่นั้นแหละ
ต้องล้างก่อนครับ
ล้างแล้วก็มาหั่นเพราะว่ามันจะมีพวกเชื้อราพวกแมลง
ขั้นตอนไม่ยาก ล้างกล้วยให้สะอาด
ส่วนใหญ่ที่ว่าพวกที่ทำอ่ะ
จากนั้นหั่นเพื่อให้ย่อยสลายง่าย หมายถึงเอามาใช้ในสวนกล้วย
ผมทำกล้วยผมจะใช้กับมันดีกว่าที่จะอัดแต่ไอ้นั่นยาฆ่าแมลงปุ๋ยเคมี
อัตราส่วนในการหมักใช้สูตร 1-3-5 คือน้ำตาล 1 ส่วน กล้วย 3 ส่วน น้ำเปล่า 5 ส่วนค่ะ สูตรนี้ใช้น้ำตาลทรายในการหมัก เพราะในกากน้ำตาลจะมีส่วนผสมของนิโคติน
ถ้าเป็นกากน้ำตาลน่ะนะมันมีผลต่อใบไอ้กากน้ำตาลน่ะมันมีปฏิกิริยากับไอ้ใบพืชที่ฉีดแล้วทำให้เกิดโรค135เนาะ
หมักทิ้งไว้ 3 เดือน ระหว่างการหมัก ควรเปิดฝาและเขย่าภาชนะทุกๆ 7 วัน เพื่อระบายอากาศ การใช้งานใช้จุลินทรีย์ 3 ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำ 20 ลิตร ฉีดพ่นทางใบ สัปดาห์ละครั้งค่ะ
ฮอร์โมนพวกนี้จะใช้ช่วงเช้าไม่ดี เย็นๆเนี่ยสาดไปเลยเพราะว่าฝ่าจะรุ่งเช้า ฉีดใบเนี่ยใบมันก็กินใบมันสังเคราะห์แสงอยู่แล้ว
วิธีการลดต้นทุนมีมากมาย ของที่เหลือ หากไม่นำไปทิ้ง ก็สามารถเปลี่ยนเป็นคุณได้ทั้งสิ้นค่ะ